อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยจะมีเวลาจำกัดอยู่แค่ประมาณ 4,000 สัปดาห์เท่านั้นค่ะ เวลาก็เลยกลายเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ามากที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตของเรานะคะ ด้วยเวลาที่จำกัดแบบนี้ล่ะค่ะ เมื่อเทียบกับภารกิจหรือเรื่องราวต่างๆที่เราต้องทำนะคะ ซึ่งต้องยอมรับเลยค่ะว่ามันมากมายมหาศาล มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยผลักดันตัวเองจนทำให้เกิดความเครียดนะคะ งานที่ต้องทำก็ไม่ได้ทำ งานสำคัญก็ทำไม่เสร็จ งานที่จำเป็นก็เลยถูกละเลยค่ะ แล้วที่สุดค่ะ เราก็มาลงเอยจมจ่อมอยู่กับความรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยไม่เคยประสบความสำเร็จ ไม่เคยไปถึงไหนนะคะ เพราะอุปสรรคหลักก็คือการที่เรามีเวลาไม่เพียงพอค่ะ แต่สำหรับเล่มนี้นะคะ TIMEBOXING สารพัดงานที่ตั้งใจสำเร็จได้ด้วย TIMEBOXING เขาจะพาเราไปรู้จักกับเทคนิคการล็อกเวลาที่จะช่วยให้เราจัดการงานได้อย่างมีระบบค่ะ ได้โฟกัสกับสิ่งที่มันสำคัญ ลดสิ่งรบกวนต่างๆในชีวิตให้น้อยลง แล้วก็เปลี่ยนเวลาจำกัดให้กลายเป็นพลังเพื่อสร้างชีวิตที่สมดุลแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เทคนิค TIMEBOXING ก็คือการล็อกเวลาในการทำสิ่งต่างๆนั่นเองค่ะ โดยการล็อกเวลาขั้นพื้นฐานเนี่ยมันจะประกอบด้วยหลักการ2ส่วนหลักค่ะ นั่นก็คือการวางแผนแล้วก็การลงมือทำวิธีการคร่าวๆมีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกให้ใช้เวลา 15-30 นาทีก่อนเริ่มวันนะคะ เพื่อที่จะตัดสินใจว่างานไหนสำคัญที่สุดและต้องทำให้เสร็จ ข้อที่ 2 กำหนดเวลาลงในปฏิทินงานเลยนะคะ ว่างานไหนต้องทำเป็นงานแรก และงานไหนจะทำในช่วงท้ายสุดของวัน หรือถ้ามีงานไหนที่เป็นงานรูทีนก็ให้เราเนี่ยกำหนดลงไปเลยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดค่ะ ข้อที่ 3 ประเมินแต่ละงานว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการทำให้เสร็จ ข้อที่ 4 เริ่มงานที่เรากำหนดเวลาเอาไว้เนี่ยให้ตรงค่ะ ให้ตรงกับเวลาที่เราล็อกไว้นะคะ โดยระหว่างทำงานเนี่ยเราจะต้องขจัดสิ่งรบกวนที่ไม่จำเป็นออกไปให้หมดค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือมือถือนั่นเองนะคะ ข้อที่ 5 ทำทุกอย่างตามที่ได้กำหนดไว้อย่างเคร่งครัดค่ะ และถ้ามันมีความผิดพลาดด้านเวลาใดๆเกิดขึ้นนะคะ ก็ให้เราเนี่ยรีบแก้ไขปรับเปลี่ยนโดยเร็ว อย่าได้ทิ้งค้างไว้เป็นอันขาดค่ะ ข้อที่ 6 เมื่อจบในแต่ละวันแล้วนะคะ ให้เรากลับมาดูค่ะว่าการใช้เวลาในแต่ละวันของเราเนี่ยมันได้ผลตามที่ตั้งใจเอาไว้หรือเปล่า หรือมันมีอะไรผิดพลาดค่ะ เพื่อที่เราจะได้ปรับเปลี่ยนการล็อกเวลาให้ดียิ่งขึ้นในวันถัดไปนะคะ นี่ก็เป็นเพียงวิธีการคร่าวๆเท่านั้นค่ะ ที่เชื่อได้เลยนะคะว่าถ้าใครทำตามวิธีนี้เนี่ยเราจะกลายเป็นคนหนึ่งที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการใช้ชีวิตและการทำงานที่สมดุลค่ะ เอาเป็นว่านะคะ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ suffer กับการทำอะไรไม่เคยเสร็จไม่เคยทำและอยากจะหาวิธีเพิ่มคุณค่าให้กับทุกวินาทีที่เรามีอยู่ เล่มนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยล่ะค่ะ